สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมากินทุเรียนหลงลับแลกันนะครับคุณผู้ชมครับ เราแกะไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานไม่ทันกิน วันนี้เรามาจัด
แค่เห็นนี่คือแบบสุดยอดอะ
ใช่ครับผม
เต็มถาดคุณผู้ชม
แค่เห็นก็หลงรัก
ก็ไม่เกินจริงนะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะ
ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างเอาไว้ก่อนเนาะ
ไว้ก่อนไว้ก่อนทีหลังทีหลังอันนั้น
<laughs> คุณผู้ชมดูเนื้อนะ เนี่ย หลงลับแลเนื้อจะเยอะมากเลยนะ ถ้าได้แบบลูกใหญ่ๆเกรดเออะไรเงี้ย ลูกกลมๆอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ ผมชอบเนื้อข้างในมัน
ผู้ชมดูดิ ดูเนื้อ อันนี้เนื้อทั้งหมดเลยนะ ไม่มีเม็ดเลยนะเนี่ย
เม็ดนิดเดียวเองเนี่ย เขากินอย่างนี้
คุณผู้ชมมาอุตรดิตถ์ต้องลองครับผม เนื้อเขาจะเหนียวนุ่มนะครับผม กัดไปก็จะกรึบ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 ในตรงเนี้ยข้างนอกเนี่ยกรึบกรึบกรึบข้างในนี้ละมุนมากคุณผู้ชม เม็ดแทบไม่เจอ
กำลังฟิน
เม็ดรีบคุณผู้ชมดูนี่ ผมกะว่าจะเอาเม็ดนั้นเนี่ย เม็ดไปเพาะนะเนี่ย จะได้เม็ดหรือเปล่าเนี่ย
เนาะ
เม็ดกลมๆอ่ะ แต่หลงลับแลบอกว่า
ลูก ภูใหญ่ๆ
ลูกนึงเนี่ยจะมีเม็ดโตแบบ ที่สามารถไปเพาะได้1เม็ด
ก็ไม่
นอกนั้นจะรีบ เพราะว่าเขาจะเก็บ1เม็ดเนี่ยเอาไว้ขยายพันธุ์
หนึ่งลูกต่อหนึ่งเม็ด
มี 1เม็ดที่กลมๆเป้งๆเม็ดเป้งๆอ่ะที่ขยายพันธุ์ได้นอกนั้นจะรีบไม่สามารถที่จะไป
อ๋อโอเค
เอาไปเพาะชำได้เนี่ยไม่รีบหมดเลยไหม
ให้เป็นอย่างนี้เลย
ที่เรากินเนี่ยยังไม่เจอเม็ดนั้นเลย
ใช่
ข้าวเหนียวนี่ตั้งแต่เมื่อวานนะคุณผู้ชมผมแช่ตู้เย็นไว้ <laughs> แข็ง ข้าวเหนียวมูน ได้ไหมนี่ได้ไหม รีบไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
คุณผู้ชมดูเนื้อละมุนมากครับผม
ขอข้าวเหนียวมั้ง
วันนี้เขาจัดงานนี่ มหัศจรรย์ ไอ้ทุเรียนหลงหลินอ่ะ
ตั้งบูธแล้ว
ที่ศาลากลางอ่ะคุณผู้ชม จัดกี่วันนะพี่ก็ไม่ได้ดูเลยน่าจะหลายวันนะ10 วันเปล่า10 วัน
ถึงวันที่22
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
เรารู้ดิเก่งนะ
อ๋อเขามีนัดมั้งมีนัดเดี๋ยวพาคนไปเที่ยวมั้ง
ไม่มีก็ดูในเพจไง
อ๋อ
มันเขาอันนี้ประกาศไว้อยู่
สุดท้ายก็ไม่มีเม็ดนั้น รีบ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยววันหลังผมจะพาคุณผู้ชม ไปที่ตลาดหลงหลินเลย เทศบาลหัวดง พาไปชมบรรยากาศ ตลาดทุเรียนเลย เดี๋ยวนนท์ให้นนท์พาทัวร์1 วัน
ตอนผมไปนี่คือแบบว่าเขาเอาทุเรียนมาส่งเยอะมากเลยนะ
เนาะ
กลิ่นแบบถ้าคนที่ไม่ชอบทุเรียนอยู่ไม่ได้อะ กลิ่นมันหอมมาก
กินหอมไม่อยู่ไม่ได้
ก็เขาไม่ชอบไง เราชอบมันหอมอ่ะ <laughs> กินมา3 ภูแล้วยังไม่เจอเม็ดใหญ่เลย
อยู่ไหนเนี่ย คุณผู้ชมดูเนื้อดิ เนี่ยมีแต่เนื้อเห็นไหม ขออนุญาตโชว์เม็ด เล็กนิดเดียว แต่พูอยู่
จริงๆไม่อยากไปข้าวเหนียวหรอกแต่พี่เกมมาแล้ว
จะเสียนิดเดียวข้าวเหนียวมันแข็งนะเนี่ย
<laughs> โอ้โหพรุ่งนี้จะมีไหมนะเม็ดละ
ไม่ล็อก
นี่อันนี้ไม่มีเม็ดแน่นอนคุณผู้ชม กับข้าวเหนียว
ที่ผมเอามาเนี่ยผมจะเอาเม็ดนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่เจอเม็ดนั่นเลยเนี่ยไหมไม่แต่รีบๆเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
เม็ดเลยเพาะปลูกที่สวนที่สวนไม่มีสักต้นเลยนะคุณผู้ชม ที่สวนมีแต่หมอนทอง ดูดิ
กินทุเรียนแล้วลมพัดเย็นๆอ่ะ สุดยอด
ฟินเลยดิ
อีกสัก2 ภูคงไม่ว่ากันหรอกเนาะ <laughs> มันไม่ได้หวานจัดเยอะนะผมว่า หวานแบบพอดีพอดีเลยอ่ะ
หวานมัน
ใช่
แต่ว่าไปนะบางลูกหวานแหลม
ให้หวานแหลมบางลูก
หวานแหลมเลยคุณผู้ชมบาดคอยิ่งกว่ามีดอ่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลย ข้าวเหนียว
สุดท้ายก็ไม่ได้เม็ดที่กลมๆใหญ่ๆครับผู้ชม รีบทุกโอ้
ใช่
ดู
แต่เนื้อดีมากเลยอ่ะชอบเนื้อ
นะสุดๆอ่ะ ลองอันนี้ อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี นี่เล็กเล็กหมดเลย อันนี้ก็ไม่มี
บีบเล่นแล้วล่าสุดอ่ะ
เนี่ยไม่มีเลยอ่ะโน้ตเอ้ยเจอแล้ว นี่ผมจะให้คุณผู้ชมดูเม็ดไง
เอาละ
สักหนึ่งเม็ด
อืม มันจะมีอะไรอย่างนั้นอ่ะ
นี่ ผมได้แล้วอันนี้ อันนี้ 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 นี่ได้พอแล้ว1 เม็ดคุณผู้ชม กว่าจะได้นะครับผม นี่ นี่
โอ้
นี่
เอาเป็นอย่างนั้น
อันนี้เห็นไหมมาเทียบอันนี้ รีบ อันนี้นี่แหละ ที่จะงอกนะคุณผู้ชมนี่เริ่มแตกแล้วจะงอกละ
แบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้อันนี้ได้ ต้องกลมๆแบบนี้สิกลมๆเขาก็จะมีแบบ งอกได้ไง อันนี้มันรีบคือ เขาไม่ให้เชื้อละ
ไม่เยอะ
ไม่ให้ไปขยายพันธุ์ เพราะหนึ่งต้นไอ้หนึ่งลูกเนี่ยก็จะมีอยู่1 เม็ดนี่แหละคุณผู้ชมที่เม็ดใหญ่เม็ดโตตอนนี้ก็จะรีบประมาณเนี้ยเห็นไหมล่ะนี่ได้1 เม็ด ดูเนื้อแล้วดูเนื้อนี่
พูดไปพูดไปผมกินต่อ
นน
อืม <laughs> ไม่อยากกินเร็วอ่ะ มันต้องแบบ ค่อยๆละเมียดละไม
สุดยอด เม็ดเกือบไม่ได้
อันนี้ได้ไหมเนี่ยพี่แกม ไม่ได้เหรอ
ไหนกินไว้ให้ดูก่อน เนี่ยมันจะได้ไงมันรีบหมดเลย
เนี่ย
ไม่ได้ไม่งอกอันนั้นไม่งอกเสีย
นะ
ถ้าเราไปทำปุ๊บเน่าเลย ดำเน่าไปเลยเนี่ยเพราะว่า เมล็ดมันไม่สมบูรณ์ไง มันไม่อย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะ มันไม่สมบูรณ์คุณผู้ชม เนี่ยคมๆแบบนี้พร้อมที่จะงอก แต่มันรีบ
ฟิน กำลังฟิน
อร่อยมาก เจออร่อยๆแบบนี้ไม่เสียดายตังค์
แต่ละส่วนรสชาติเขาก็ไม่เหมือนกันนะผมว่า ไม่เหมือนกันเลย
อยู่ที่การตัด บางครั้ง ตัดอ่อนไงรสชาติมันก็จืดๆมันไม่ถึงเวลาตัด แต่ทุกลูกที่ได้มาวันนี้ เป็นทุเรียนหลงที่หล่นลงมาสุกเต็มที่แล้วหล่นเอง
มันหล่นเอง
คือแบบมันเต็มที่ของความแก่ความอร่อยอ่ะ นะ
สุดยอด
รีบเหมือนเดิม อิมปิ อิมปิ
มันพอดีอ่ะกินกับข้าวเหนียวอ่ะ
ยอม แต่ความอร่อยนี่เต็มพันให้พันเลยจะไม่ให้ร้อย
อร่อยจริงแหละ
อร่อยสุดๆเลยอ่ะดูเนื้อ เนี่ยผู้ชมพูเนี่ยเนื้อทั้งหมดเลย ดูบีบไม่มีเม็ดเลยไหม โอ้โห
<laughs> ยังไม่พออีกเหรอ ผมไม่ไหวแล้ว
ลูกนี้เหลืองเข้ม รสชาติจะแหลมแหลมมากหวานแหลมมาก อันนี้ไปทางมันคุณผู้ชมลูกเนี้ยลูกนี้ทางมัน
สีมันไม่เข้มนะเนี่ย
น่าจะเป็นคนละต้นกัน แต่ก็ไม่ต่างกัน
แหมน้อยเถอะ <laughs> น้ำใจ
ไม่ได้
ไม่ได้ เม็ดเดียวจริงๆอ่ะ
ทั้งถาดได้เม็ดเดียวคุณผู้ชม ใจจริงที่ผม เอาทุเรียนหลงมานี่ก็คือจะเอาเม็ดไปเพาะนะ อันนี้ได้ปะ อันนี้ได้เม็ดนึง
นะ
อันนี้ได้เม็ดนึงนี่ หรือเปล่าอ๋ออันนี้
ไม่ในมือซ้ายอ่ะยังจะเอาอีกเหรอ
เอา
พอผมยอมแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้ว หลายภูโอ้โห กินได้จนอิ่มอ่ะมันไม่เลี่ยนอ่ะ มันไม่เลี่ยนเลยจริง
หลงลับแลนี่กินได้แบบเพลินๆเพราะกลิ่นไม่แรงคุณผู้ชมกลิ่นไม่แรง
ๆใช่
ถึงสุกขนาดไหนก็กลิ่นไม่แรง แล้วกินได้เรื่อยๆอ่ะ
ขนาดผมไม่ค่อยชอบหวานนะ
หรอ
กินจนอิ่มอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ไม่มีเลี่ยนอ่ะ ปลาตัว
เม็ดตึมบ่ใหญ่ โถได้เม็ดเดียว
<laughs> นี่ไง มี2 เม็ด
อันนี้ก็รีบ อันนี้ก็ยิ่งรีบ อันนี้ก็รีบ อันนี้ไม่ต้องพูดถึง นี่รีบหมดเลย
เนื้อมันได้เยอะ
จับ
อือหือ
อยู่ด้านข้างนี่เห็นฟันหน้ามันเฉาะไปเลยคุณผู้ชมขูดไปเลยอ่ะ
เราไปใช้งานกับของอร่อยแบบนี้แหละ
พอแล้วป่ะ
อิ่มแล้วตอนเนี้ย
พอแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้หนำใจเลยอ่ะโอ้โห